บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากล่าสุดนะครับ เพจดัง เพจหมอลำสไตล์ข่อยนะครับ เพิ่นก็ได้ลงรูปบอสบิ๊กกับรูปซันนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันแบบซี้เลยนะครับ เพิ่นก็โพสต์ว่า เปรียบเทียบแล้วหนึ่ง ชาวเน็ตบอก ถ่ายรูปมุมนี้ ท่านี้ น้องซันกินขาดในความหล่อ ดูดี มีราศี ว้าย ป๊าดนะครับ เพจหมอลำสไตล์ข่อย เพิ่นก็ลงมาแบบซี้ครับ FC เข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย เพจสบายดีแซ่บเห็นครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์สวนแบบซี้เลยนะครับ บอกว่า อย่าเอาสองคนมาเทียบกันเลย เพราะเทียบกันไม่ติดจ้า ทั้งฐานะ ความสามารถ ชื่อเสียง และอีกหลายอย่าง และคนหนึ่ง จุดจุดจุด อ้าว โทษ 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 ป๊าด เพจสบายดีเพิ่นก็บอกมาแบบซี้นะครับ บอกว่าอย่ามาเทียบกันเลยนะครับ มันเทียบกันบ่ติดนะครับ ทั้งฐานะ ความสามารถ ชื่อเสียง ซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็หัวเราะนะครับ บางคนก็ขำครับพี่น้องนะครับ ไปที่คอมเมนต์ของเพจหมอลำสไตล์ข่อยก่อนนะครับ บอกว่า ภาพนี้ซันกินขาดนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า ดูก็รู้ว่าใครหล่อแมนกว่ากัน ป๊าด ทุกท่านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดๆ ขาดลอยนะครับ บางคนก็บอกว่าซันหน้าใสสุดๆ ป๊าด ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ส่วน FC ทางฝั่งของเพจสบายดีแซ่บนะครับ เพิ่นก็บอกว่า พูดถูกใจเอาไปเลยล้านไลค์ ป๊าด อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่มีอะไรเทียบได้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าจริงที่สุดเทียบอะไรไม่ได้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าก็แค่น้ำใต้ศอกเขานะครับ บางท่านก็บอกแบบซี้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ใช่ อย่าดึงเขาลงมาเพราะมันคนละชั้น ป๊าด อันนี้ก็ FC ทางฝั่งของเพจสบายดีแซ่บนะครับ บอกว่าคนละชั้น ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย คนเก่ง อีกคนหนึ่งบ่ทันได้มีผลงาน อย่ามาเปรียบเทียบกันเถอะ ป๊าด ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากเพจดังเพิ่นเอามาเปรียบเทียบแบบซี้นะครับ บอกว่าพระเอกซันเนี่ยกินขาดซั่นพี่น้องนะครับ FC ก็เลยเห็นแย้งครับ ฟาดกันเดือดครับทุกท่านนะครับ เอ้า ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ